เวลาเดินเข้าไปในร้านเหล้าหรือเปิดตู้เย็นที่บ้าน หลายคนคงไม่ลังเลที่จะหยิบเบียร์เย็นจัดขึ้นมาดื่ม เพราะมันชื่นใจสุดๆ แต่รู้หรือไม่ว่าความเย็นไม่ได้เหมาะกับเบียร์ทุกประเภท และบางครั้งการดื่มเบียร์ที่อุณหภูมิห้อง ก็ทำให้รสชาติของเบียร์เปิดขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เบียร์เย็นจัด สดชื่น แต่ซ่อนรสชาติ ความเย็นเป็นเหมือนดาบสองคม เมื่อเบียร์เย็นจัด ข้อดีคือมันจะช่วยให้รู้สึกสดชื่น ดื่มง่าย คลายร้อน โดยเฉพาะในวันที่อากาศอบอ้าว ช่วยลดความขมและกลิ่นบางอย่างที่บางคนอาจไม่ชอบ ข้อเสียคือมันไปกลบกลิ่นและรสชาติ ความเย็นจะกดกลิ่นและรสชาติที่ซับซ้อนของเบียร์ทำให้สัมผัสรสชาติไม่เต็มที่ เบียร์บางประเภท เช่น ale หรือ stout อาจเสียเสน่ห์ถ้าดื่มเย็นเกินไป แล้วเบียร์เย็นมันเหมาะกับเบียร์แบบไหนล่ะ ก็เช่นพวกลาเกอร์ พิลสเนอร์ และ wheat beer ค่ะ ส่วนเบียร์ที่เสิร์ฟอุณหภูมิห้อง หรืออุณหภูมิที่ไม่ได้เย็นจัด จะเผยรสชาติที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากขึ้น ข้อดีคือมันจะปลดล็อกรสชาติ กลิ่นหอมของฮ็อปส์ malt หรือเครื่องเทศจะชัดเจนขึ้น รสสัมผัสหลากหลาย และจะรู้สึกถึงความหนาแน่น หรือความเข้มข้นของเบียร์มากขึ้น ข้อเสียคือดื่มแล้วอาจไม่รู้สึกสดชื่นเท่ากับเบียร์เย็น ถ้าเป็นเบียร์ที่คุณภาพไม่ดี อาจเผยรสชาติที่ไม่น่าพึงพอใจออกมาค่ะ เบียร์ที่เสิร์ฟอุณหภูมิห้องเหมาะกับเบียร์แบบไหน คำตอบคือพวก ale stout IPA ค่ะ การเปลี่ยนอุณหภูมิไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก แต่เป็นวิทยาศาสตร์ของการดื่มเบียร์ ความเย็นทำให้คาร์บอนไดออกไซด์หรือฟองเบียร์ละลายดีขึ้น ทำให้เบียร์ซ่า สดชื่น ความร้อนทำให้โมเลกุลของกลิ่นและรสชาติระเหยออกมา ทำให้เรารับรู้กลิ่นและรสชาติได้ชัดเจนขึ้น แก้วเบียร์ก็มีผลต่ออุณหภูมิ เบียร์บางประเภทนิยมเสิร์ฟในแก้วหนาเพื่อรักษาอุณหภูมิ ขณะที่เบียร์สดชื่นมักใช้แก้วบางเพื่อลดการเก็บความร้อน ถ้าถามว่าแล้วดื่มแบบไหนดีกว่า อันนี้คงไม่มีคำตอบตายตัว เพราะมันคงจะขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ